วันนี้ผมมาพบท่านเสรีพิศุทธ์เนี่ยเพราะผมเชื่อมั่น ในความศักดิ์สิทธิ์เอาจริง ที่จะปราบโกงปราบทุจริตคอร์รัปชัน ในพื้นแผ่นดินไทยนี้เป็นบุคคลที่ ทุกคนยอมรับในความจริงจังและเอาจริง กับเรื่องการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชัน ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากถ้าท่านได้ทำ วันนี้เรามาร้องเรียนในเรื่องของบึงน้ำสาธารณประโยชน์ ที่ มีมากว่า 40 ปีแล้วเป็นอ่างเก็บน้ำเป็นและแก้มลิง สำหรับที่จะดูแลปัญหาน้ำท่วม พิสูจน์ได้ชัดเจนในปี 2554 และ 2565 นั้น เราในพื้นที่เขตสะพานสูงนั้นซึ่งมีสำนักงานเขตตั้งอยู่ในซอยรามคำแหง 118 เขตสะพานสูงด้วย ไม่มีปัญหาน้ำท่วมในช่วงน้ำท่วมหนักปี 54 เพราะเรามีบึงแก้มลิง ขนาดจุน้ำ 3 ล้านคิวพื้นที่ 71 ไร่ แต่เราสงสัยว่ามีโฉนดได้ยังไงทุกวันนี้ยังเป็นโฉนดอยู่ แล้วก็ทำให้สำนักงานเขตนั้น ออกใบอนุญาตถมที่ดิน โดยที่ว่าตามรูปนั้นจะถูกต้องหรือไม่มีการสร้างสะพานล้ำคลองเข้ามา เพื่อที่จะสะพานเหล็กเพื่อจะให้รถถมดินเข้าวิ่งเข้ามา รถ10 ล้อรถพ่วงต่างๆนะวันหนึ่งเป็นร้อยๆขบวน แล้วก็ส่งเสียงดังตั้งแต่พระอาทิตย์ตกตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกนะนี่คือการทำงาน ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มาเรียกร้องความยุติธรรม ให้กับพี่น้องชุมชนเขตเมืองทั้งหมด ไม่ใช่เฉพาะใน KC Lakeview นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะเกิดประโยชน์ กับชุมชนส่วนรวมเป็นอานิสงส์ ซึ่งร้องเรียกมาวันนี้เพื่อมาขอรับความเป็นธรรม จากท่านเสรีพิศุทธ์ซึ่งพวกเราเชื่อว่าท่านมีความยุติธรรมเที่ยงตรงตรงฉินเป็นเปาปุ้นชินของเมืองไทย ที่เราเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก นะ แล้วผมก็ได้ขอความกล่าวขอบคุณท่าน พิสิทธิ์ลีลาวโชภาสที่เป็นที่ปรึกษาของท่านได้ประสานงานเรื่องนี้ ให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นครับ
ตัวแทนทั้ง5ประชาชนก็นำหนังสือมาร้องเรียนถึงผมในฐานะประธานกรรมาธิการปราบปรามการทุจริตว่า ในพื้นที่อำเภออะไรนะ เขต สะพานสูง นะครับ กับ ที่กรุงเทพมหานครนี่เอง อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยแหละครับ นะไม่ได้ไกลไม่ได้อยู่ในป่าในเขาซะหน่อยนะ มันมีบึงสาธารณะอยู่ เป็นแก้มลิงอย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยท่าน แนะนำสนับสนุนให้ทำแก้มลิงเพื่อรองรับน้ำเวลา ฝนตกเวลาที่มีน้ำหลากมากอะไรอย่างเงี้ยจะได้เก็บ น้ำไว้ส่วนหนึ่งนะฮะเพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนหรือน้ำท่วมกันนะครับ แต่ปรากฏว่าเมื่อประมาณปี 54 ใช่ไหม นะประมาณปี 54 นะครับ นะ เกิดน้ำท่วมหนักก็เพราะว่าปรากฏว่า บริเวณ แก้มลิงนะมีการถม ไปส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกโฉนด นะให้กับ
ผมปี65ครับผม ปลายปี65ครับ
ถมเร็วๆนี้65เองเหรอโอ้โหสดๆร้อนๆเลยนะครับ นะมีการถมและออกโฉนด นะให้กับ บุคคล
พื้นที่แก้มลิงกว่า40ปี
นะครับ ซึ่ง ในเรื่องเหล่านี้นะฮะถ้ามีการออกโฉนดก็ต้องเกี่ยวกับ เจ้าพนักงานที่ดิน ผมเรียนตรงๆว่า ในการวิการผมนะ หน่วยงานที่ถูกร้องเรียนมากที่สุดก็คือ กรมที่ดิน แล้วก็กรมป่าไม้นะครับ ซึ่งจะแสวงหาประโยชน์จากที่ดินนะ แล้วก็ป่านะอุทยานอะไรต่างๆเหล่านี้ตลอดเวลานะครับ ที่ดิน นะ โดยเฉพาะในต่างจังหวัด ก็ จะออกหลักฐานเอกสารสิทธิ์นส3นส3กโฉนดที่ดินอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ให้ แก่ประชาชนถ้าใครไม่ จ่ายเงินนะครับ ก็ไม่ออกให้หรือออกให้ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ หรือบางทีก็ออกโฉนด ไปทับ เอกสารสิทธิ์ของเขาโดยเฉพาะจังหวัดชายทะเลนะครับที่ราคาที่ดินสูงมากๆอย่างนี้นะครับ เหตุการณ์เราก็เคยเชิญมานะผลที่สุดก็ยอมจำนนด้วยพยานหลักฐานนะครับ นะยอมแก้ไขให้เขาแล้วก็ ดำเนินการนะฮะที่สุดแล้วก็ส่งไปปปช.เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย อีกเรื่องหนึ่งที่ภูเก็ตก็คือว่า เขา มีที่ดินตั้งนานแล้วนะ20-30 ปีแล้ว ไม่ออกโฉนดให้เขาหรอกนะครับไม่ออกเอกสารสิทธิ์ให้เขา เขาก็ไปฟ้องศาลปกครองศาลปกครองนะครับ ก็พิพากษาให้ที่ดินออกโฉนด ปรากฏ มีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วนะที่ดินก็ยังไม่ยอมออกให้อีกนะครับ ผมเรียกมาในซักกันมาธิการยอมแล้วจะออกโฉนดกลับไปก็ไม่ยอมออกให้เขานะครับ เขาสู้มา20 ปีแล้วนะครับ ผลที่สุดผมก็คงพรุ่งนี้หรืออาทิตย์หน้าก็คงจะมีมติ นะดำเนินคดีกับ ที่ดินจังหวัดภูเก็ต แล้วก็ผู้ราชการจังหวัดภูเก็ตด้วยที่ไม่ยอมดำเนินการตามคำพิพากษานะครับ เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีการออกโฉนดในที่สาธารณะอย่างนี้ ผมก็เชื่อว่าเจ้าพนักงานที่ดินแสวงหาผลประโยชน์ให้กับนายทุนต่างๆนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็จะรับเรื่องไว้รีบดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้นะครับโดยเฉพาะ คุณเดชา คุณเทพสิทธิ์นะได้ประสานกับผู้ว่าชัชชาติเรียบร้อยแล้ว ผมก็เชื่อว่า เรื่องนี้คงจะ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับขอให้คุณเทพสิทธิ์นะ เชื่อใจนะครับนะขอขอบพระคุณมากครับ
เคารพท่านเสรีพิศุทธ์
ครับครับสวัสดีครับ